สวัสดีครับพบกับช่อง DumpDum คนตัวดำนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาตัวงาน แก้ไขนะครับ งานท้ายครับ ตัวนี้สำหรับ สูบมือครับ หกมิลนะครับวาล์วดับเพลิง งานท้ายนี่ก็ทำการแก้ไขมาแล้วนะครับ หน้าตาก็ประมาณนี้นะครับ งานแก้นะครับ ให้มันได้รูปได้ทรงอีกนิดนึง ลงยูเทนไปแล้วนะครับตัวนี้ เดี๋ยวมัน การสูบนะครับ จะ การเทสไปในตัวด้วยนะครับ มีเป้าให้ ทดลองให้ชมนะครับ ทำการสูบกันนะครับ ตัวนี้นะครับลมในถังนะครับ ไม่มีนะครับ เดี๋ยวทำการสูบมันครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้า สิบ เอ็ด สองสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้ายี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ มีสูบไปสามสิบครั้งแล้วดูแรงดันลมนะครับ ประมาณร้อยกว่า พี เอส ไอ นะครับ ลองสูบสักสี่สิบนะครับ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง สาม สามสิบสี่ สามสิบห้า สามสิบหกไม่ไหวครับ ขึ้นมาอีกนิดนึงครับแรงดันนะครับ สำหรับตัวนี้จะเป็นหกมิลนะครับ ตัวนี้ก็ทำการแก้ไขตัว โหลดรูดนะครับ ถอดไม่ได้นะครับ ของเดิมจะถอดไม่ ใช้น็อตเกลียวปล่อยครับของเดิมนะครับ ตัวนี้แก้ไขมาแล้ว ครับ ไปดูเป้ากันครับ แยกกับกล้องนะครับ ผมจะทดสอบอยู่ที่ ยี่สิบ เมตรกับ สามสิบ เมตรครับ ยิงตูดกระป๋องเลยครับ ยี่สิบ เมตร นู้น สามสิบ เมตรครับ ป๋องสีนะครับ สามสิบ เมตรครับ ยี่สิบ เมตรสัก หนึ่งชุดนะครับ ชุดนึงสูบครั้งนึงก็ได้ประมาณสามครั้งนะครับ ครั้งที่สามก็อาจจะไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับ อยู่นี่ยี่สิบเมตรนะครับ อยู่นี่ตรงนี้จะสามสิบเมตรครับ จุดละ สามนัดนะครับ ลองดูนะครับ ได้มันเข้าเป้าไหมครับ แต่เมื่อกี้สูบไปสามสิบห้าครั้งนะครับ ลองดูครับ ยี่สิบเมตรก่อนนะครับ ยังไม่เข้าครับ ไม่นิ่ง ต่ำไปนิดนะครับ ชุดนี้ยังไม่เข้านะครับเดี๋ยวลองอีกทีครับ ลองสูบอีกครั้งนะครับ มาลองอีกชุดนะครับสำหรับเป้าแรกนะครับยี่สิบเมตร เฉียดเฉียดนะ เฉียดเฉียดไปนะครับ สำหรับยี่สิบเมตรพอนะครับยิงไปสองชุดนะครับ ลองยิงระยะสามสิบเมตรอีกทีนะครับ ไปสามสิบเมตรนะครับชุดแรกนะครับ เป้ากระเบื้องครับค่อนข้างนะครับ ครั้งที่สามนะครับ สามสิบเมตรชุดแรกนะครับยังไม่โดนนะครับ มันไม่ได้พลาดนะครับ ยกยิงธรรมดานะครับ ลองดูอีกชุดนะครับ ไปชุดที่สอง ไปชุดที่สองครับสามสิบเมตรนะครับ สายไปเยอะนะ ลองแก้มือ ยี่สิบเมตรนะครับเราลองพาดรถดูนะครับ ดีลอง ยิงไปแล้วนะครับลองไปดูเป้านะ กี้ผมทดลองสามสิบเมตรไปด้วยนะ แต่ก็โดนอยู่นะครับ แต่น่าจะไม่แรงนะครับเพราะ ประมาณครั้งที่สองที่สามนะครับ แต่เมื่อกี้ก็ยิงน่าจะโดนแค่สะกิดสะกิดโอ้ยโดนอยู่ครับ ทะลุอยู่นะครับเนี่ย ตูดเมื่อกี้นะครับ ไปดูเป้าสามสิบเมตรนะครับ เบื้องแตกนะครับเมื่อกี้ใส่โดนตรงนี้ กระป๋องแค่ น่าจะไม่มีรอยอะไรครับเมื่อกี้น่าจะสะกิดสะกิดเองนะครับ ค่อนข้างไกลนะครับสำหรับหกมิลนะครับ เดี๋ยวดูตัวปืนกันอีกทีนะครับ จากที่มาทดสอบดูนะครับหลายชุดแล้วนะครับ ค่อนข้างเหนื่อยนะครับสูบทีนึงได้ประมาณสาม สามนัดนะครับ ผลการยิงก็ถือว่าพอใช้ได้นะครับยี่สิบเมตร พอยิงตูดกระป๋องก็ทะลุอยู่นะครับ สำหรับหกมิลลิเมตรนะครับหกมิลนะครับ ลำกล้องนะครับหกมิล กับวาล์วดับเพลิงนะครับสูบมือนะครับ งานบ้านๆนะครับนี่ก็เป็นงานแก้ไขนะครับ แก้ไขพานท้ายด้วยแล้วก็ทำชุดค้อนนะครับ หน้าตาก็จะบ้านๆแบบนี้นะครับ ตรงนี้มันจะลึกไปหน่อยครับเพราะ ของเดิมมันลึกอยู่แล้วนะครับการแก้ไข จัดทรงใหม่นะครับ ของเก่ามันจะเป็นท้องช้างตรงนี้ครับ นี่ก็ทำการแก้ไขพานท้ายไปด้วยตัวนะครับ ดูดีอีกนิดนึงครับ สำหรับสูบมือหกมิลนะครับ งานบ้านๆวาล์วดับเพลิงนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe นะครับ กดกระดิ่งนะครับช่องDumpDum คนตัวดำนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ